เราพร้อมแล้วที่จะพยายามจะพาท่านทุกท่านทะยานเข้าสู่ Miss Universe Thailand twenty twenty-five. Thank you.
Baby, can't you see? I'm gonna be, gonna be you want me. It's dangerous.
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ และขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับ วี ไอ พี Sponsor ของเราครับ กับแบรนด์กระเป๋าเดินทางที่ partner รวมถึง พี ดี คนเก่งของเราทั้ง สาม ท่านครับ คุณมอร์ฟีน คุณเอส และคุณพิชชี่ และนอกเหนือจากนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับผู้เข้าประกวด Miss Universe สระบุรีของเราทั้ง ยี่สิบสอง คนนะครับ สวัสดีครับจักรวาล Hello Universe และขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ ในรอบ Battle the Runway to Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งในวันนี้ครับ เราอยู่กันที่ M District at M Sphere ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับบรรยากาศของเราในวันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านครับไปรับชมกับความสนุกครับ กับการแข่งขันในรอบ Battle ของเราครับ นั่นคือ Battle the Runway to Universe สระบุรีนั่นเองครับ แน่นอนครับว่าสำหรับวันนี้ครับเราจะได้ผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ ที่จะได้รับสิทธิ์ Fast Track นะครับในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบเอ็ด คนสุดท้ายกับ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ในรอบ Final Competition ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้นั่นเองครับ ไปต่อกันที่ Top ห้า ท่านต่อมาครับกับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบสี่ ครับน้องแนนและสำหรับคนต่อมากับ Top ห้า Best Seller ของเราครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ศูนย์หก ครับ น้องไดย่าและคนต่อมาครับคนที่สี่ครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบเก้า ครับน้องเนย และอีกหนึ่งท่านครับกับ Top ไฟว์ Best Seller ของเราครับ ได้แก่ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ยี่สิบ วีณา เอาละครับทุกท่านครับ และในช่วงนี้ครับเราจะได้ทราบว่าคู่ Battle ของน้องๆของเราทั้ง ห้า คนที่เธอเลือกจะเป็นใคร เริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับกับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบ ครับน้องวีครับ จะเลือกใครมาเป็นคู่ Battle ของเราในวันนี้ครับ
เลือกเบอร์สิบเอ็ดค่ะ น้องพัด
เลือกนะครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบเอ็ด ครับ น้องพัดนั่นเอง และไปที่คนต่อมาครับ น้องดาย่าสวัสดีครับ เลือกคู่ Battle ของเราในวันนี้เราอยาก Battle คู่กับใครครับ
M U S P R ศูนย์ สาม เกตวลีค่ะ
ว้าวนะครับ เลือก Battle กับน้องเกดเกตวลีนะครับ และไปต่อกันที่คนต่อมา เอ็ม ยู เอส พี อาร์ ยี่สิบ วีณาครับ คู่ Battle กับเรานะครับ วีณาจะเลือกใคร
น้องคนนี้นะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์หรือที่เจอกันเขาจะมาบอกตลอดว่าอยาก battle กับวีณาวีณาขอเลือกน้องแองจี้ค่ะ
เลือกน้องแอนจี้นะครับ เป็นคู่ Battle กับน้องวีณาครับ และไปที่คนต่อมาครับ เอ็ม ยู เอส พี อาร์ สิบเก้า น้องเนยครับ คู่ที่เราจะ Battle เราอยาก Battle กับใครครับ
เอ่อในเรื่อง เอ็ม ยู เอส ซี อาร์ นะคะเอ่อศูนย์หนึ่งค่ะ พี่นาไครค่ะ
อ่าน้องนาไครนั่นเองครับ และอีกหนึ่งคนคนสุดท้ายครับกับน้องแนน คู่ที่เราจะ Battle ด้วยในวันนี้ เราจะเลือกใครครับ
เอ็ม บี เอส ยู อาร์ ศูนย์เจ็ด น้องหญิงค่ะ
เลือกหมายเลข ศูนย์เจ็ด น้องหญิงครับ และทุกท่านครับ นี่คือคู่ Battle ของพวกเธอทั้ง ห้า คน และขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องๆไปพักผ่อนด้านหลังเวทีสักครู่นะครับ เพื่อเริ่ม challenge ในการ Battle ของเรา challenge แรกนั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับ และความพิเศษที่เกิดขึ้นนะครับ นอกจากที่วันนี้ทุกท่านจะได้มารับชมนะครับสำหรับการประกวดในรอบ Battle นี้นะครับกับ Miss Universe สระบุรีกันแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมีนะครับสำหรับผู้ชนะอีกหนึ่งคนกับรางวัลพิเศษนะครับนั่นก็คือ Miss สระบุรี Provincial Tourism
ผู้เข้าประกวดจะต้องแข่งขัน battle ของคู่ตนเองในแต่ละรอบ โดยมีรอบการแข่งขันทั้งหมด สาม รอบ นั่นก็คือ รอบ Beauty Queen รอบ Brain และรอบ Business หลังจากผู้เข้าประกวดแข่งขันจนครบ สาม รอบ ผู้ที่มีจำนวนการชนะ Battle สอง ใน สาม ของการแข่งขันทั้ง สาม รอบ จะถูกคัดเข้ารอบให้เป็น สิบเอ็ด คนสุดท้าย สิบเอ็ด คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบจะได้ speech ในหัวข้อ Empowering เพื่อคัดเข้าสู่รอบ ห้า คนสุดท้าย ห้า คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ จะได้เข้าสู่การสัมภาษณ์ โดยสองตัวแม่แห่งจักรวาล ตำนานแห่ง Miss Universe Thailand มารีญาภูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ปวีณสุดา ดรูอิน Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า และจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ที่ชนะในรอบ Battle The Runway to Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะมีสิทธิ์ได้เข้ารอบ top สิบ บวกหนึ่งอัตโนมัติในรอบ Final Competition มาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน ว่าใครจะได้ตั๋วที่นั่งไปจักรวาลสระบุรีในวันนี้ กับ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า Battle The Runway to Universe
ท่านแรกครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณณภัทรโมสิกาหรือแม่แขกครับ Official Makeup Artist และคณะกรรมการท่านต่อมาครับ คุณสรินลดามหากิจอัครพงศ์นะครับ หรือคุณมอร์ฟีนครับ Provincial Director Miss Universe สระบุรีครับ และกรรมการท่านต่อมาครับ คุณอนุสิทธิ์ถึงสุขครับ หรือว่า พี่เอส ครับ Provincial Director Miss Universe สระบุรีครับ และท่านต่อมาครับ คุณพิชานันท์สิริบำรุงพัฒน์ครับ หรือว่าคุณพิชชี่ครับ Provincial Director Miss Universe สระบุรีครับ และท่านต่อมาครับ คุณพงศกรสถิตยารักษ์ครับ หรือคุณแบงค์ครับ ผู้จัดการกองประกวด Miss Universe สระบุรี และคณะกรรมการท่านต่อมาครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณบูมเชยกระทะ มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า และต่อไปครับเราจะไปพบกับ Special Guest และคณะกรรมการของเราในวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณมารีญาภูลเลิศลาภ Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมารีญาและคุณฟ้าใสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ คุณมารีญาที่มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับในรอบ Battle ของ Miss Universe สระบุรีในวันนี้ครับ
โอ้รู้สึกพลังงานแบบเต็มอิ่มมากเลยนะคะวันนี้และมารีญาดีใจมากค่ะที่พวกเราอยู่ฝั่งนู้นค่ะวันนี้ <laughs> และขอบคุณมากค่ะที่ให้มารีญามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวันสำคัญแบบวันนี้ค่ะ
ครับผมแล้วฟ้าใสนะครับ
ฟ้าใสเองก็จริงๆก็ happy ว่าเรามาเป็นคณะกรรมการในวันนี้เนาะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแทนน้องๆในวันนี้ด้วยเวลาที่เห็นน้องๆเรารู้สึกแบบย้อนเวลากลับไปเวลาที่เราเป็นผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนาะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ฟ้าใสมาเป็นคณะกรรมการในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ใช่
ครับผมแล้วฟ้าใสครับมีอะไรอยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเราทั้ง ยี่สิบสอง ท่านไหมครับที่อยู่ทางด้านหลังครับในวันนี้
จะเป็นกำลังใจตรงที่ว่าขอให้น้องเป็นตัวของตัวเอง ขอให้น้อง have fun แล้วก็ปลดปล่อยออกมาเต็มที่ อันนี้คือแค่ก้าวแรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องจะไปต่อในเส้นทางไหน แต่เชื่อว่าอันนี้คือก้าวแรกที่น้องๆก็จะจดจำแล้วก็เวทีก็อลังการมาก ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ คุณมารีญานะครับ มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมครับ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็จริงๆ แค่สั้นๆ เลยก็ขอให้ be in the moment ค่ะ อยู่กับปัจจุบันนะตอนนี้เลยทุกก้าวทุก moment ทุกแสงไฟทุกแรงเชียร์ขอให้เขารู้สึกแล้วก็รู้สึกถึงพลังงานของทุกคนในห้องอะค่ะ เพราะว่าเรียจำได้ว่าช่วง prelim นะจำได้แบบเสียงแรงเชียร์ของคนไทยค่ะ ดังมากและมันทำให้เรามีพลัง เพราะฉะนั้นขอให้น้องๆทุกคนวันนี้ค่ะ รู้สึกถึงพลังของทุกคน เพราะว่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แน่นอน
ครับผมและนี่นะครับคือกำลังใจดีๆจากรุ่นพี่ของเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมารีญาและคุณฟ้าใสด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ อย่างที่คณะกรรมการของเราทั้งสองท่านได้แนะนำนะครับ นั่นคือ have fun enjoy the moment และอย่าลืมเป็นตัวของตัวเองนั่นเองครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันนะครับกับ